น้องน้องนองให้ให้ปาน,นเก็บแทนเกิดเทเบิลเ้อเอาเ้อพีอ่นเองเอาไวา้แคมเพอดุแคมเพอดเออเอาไปทิมขยะ โดยเออแม่นกขยะเอออยากเก่งไหมอยากเก็บแพลเบิดจะเองเป็นแลเก่งเก่งเก่งเงเก่งขนาดไ้ปานนยกเก็บแพลเปิดเป็นนะพี่น้องถ้าบอกว่าเอาขยะไปทิม Marcel, อะไรแนบนี้ไปทิ้มรัาเป็นนะเล้ศเก่งอะดี สบายดีสบายดีนามึงสาพี่น้องวันนี้ฝนตกเนาะตกกคดมือดเด่นเพราวนี่ก็ัดมือพาพี่น้องไปเรื่องบรรยากาศฝนตกทุกคนตื่นสายวะไงดิเขามีใคตื่นขนาดตอนนี้ก็หกโมงหกโมงสิครึ่งนะพี่น้องคอยตื่นทั้งกะมาหนั่งเขา เกินสวยมันนี่นเด็กพอฝนมันตกเนาะใต้ป่านก็บริอาพอน้นาบกันขึ้นฝนมันตกฝนเหมือคอยกระอาบแต่ตอนเที่ยงเดี๋ยวเลยหนาวลายพี่น้องเอ้ยตก็อากาศจะเย็นตกลิ่นพี่น้องตกแบบตกซำนีแหละเบ,บิดคกน ยิบยบบยกบแห้งป erm ันไหนนะพี่ยวแต่หัดดินวัดขึ้นเห็นพี่นองบงกบกบกับอื่นนี่อึ่นกับเขียดบ่แม่นกบนาเขียดเนาะน้องชายไปเหี้ย มื่อคืนนี่แค่แม่เนี่นงแบบจริงจังคือสีหลายลายแลคะมีแต่วา่ายัง่ยมันขึ้นนะนะพี่น้องยัง่ยข้าวเดียวกับจริงจังคือกันแนะต่ว่าเนี่ยมันขึ้นนะนะพี่น้องอือไปทำไมพี่ภาพพี่น้องไปลงเป็ดไข่อยู่วันนี้ หนามเต็มให้นะเปิงเป็ดกันหิวข้าวหนึ่งเป็ดหอดพวไข่สามพี่น้องเป็ดนะจังมันเป็นยังเนาะมันเป็นแนวหนีว่วะซ้ำม,มือจังไข่แต่หนึ่งนะพี่น้องแล้วก็ไขไ่ใหญ่โตกันซ้ำมือแล้วก็เส้าเส้สาซมม้ำม,ม,อมือหนีซ้ำมือที่ซ้ำแล้วพวไข่ตอนไหนเก็บไข่ได้ซ้ำหน่วยวก็เส้าไข่ เก็บได้อีกสามหน่วยก็เศร้าไข่อีกสามมือจะจังไข่จากเงินเป็นยังาพากคนเพระท่านผูกค,คุณน้องเอ้ยเขียนหน้าไหวจะซื้อไปหนุมาแล้วก็ไประเฮดอันนั้นเฮดอันนี้นะคะพ็รูปนี่นองอันนี้ค่ะท่านในเฮดอันหนุ่มเขา แหนชะิพหนุเขา,านะนี่ยแเป็นผู้เขานี่เองปลาหวานค่อยมีแต่อีพฟตื่นเนะาะใจหนังโกท่านไี้มีใจดุเพียงเออดุกสวยเดินมันอ้าน่ารักน้องปลาเขาเพี่เอฟนี่ F4 แหนเต็ม เต็มให้นะนเอ้ยโหเต็มบิริประแดนเอียงพี่น้องคนขึ้นมาตกดินแต่ว่าปีแทยดินไว้ดินดีโอ้เต็มเบิร์ตมพี่น้องข้ามาของนี้มันน้ำท่วมะนะ ปลาน้ำท่วมเช็ดจังไรกับปลาปลาบริเกอร์เนี่ยให้ไ่เลด้กะปลาท้าว่าไก่น้ำสีท่วมด้วยว่าเทาก็ต้องจับกินบ่อยๆแหนน้องเพี่หนอจับกินเท่าที่กินไหนแหแน่แต่กะข้าวหนำถั่มทอากรสซปล่อยเป็นปลาธรรมชาซาเต้เนาะเฮี่หนอเทาบวไดนินด้วย ต้องปล่อยลุ่งเท่านี้แล้วก็ต้องไล่กลำไลเ,เสียนสีนะมีแต่ขน,นาดตัวมันเลยยังเขาก็สิปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละพี่น้องเอาแยงมากลางขั้นวานามตัวม,มารีหันแยงมันกรบวายอยู่หรอกพี่หยองแยงเคี้ยวนะนั่นก็นสิไปคือเก่า น้ำหล่นขั้นปลามันกระชิออกห้าก็ต้องเต่งนนะ้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเสีเอาท่อมาใส่อีกะนะเอีทอไม่หรอทอเอาไว้ปิ้งนา้าเอาไว้ปลา,าทายน้านะพี่น้องอาิีพต้องให้น้ำเคี้ยวเนาะพี่น้องเนาะมันคอยคิดว่าฐานน้ำเคี้ยวเลยยังนี่ปลามันสิบมินหมดจากปลาหนิดหน,นะเนาะ หนามโมสอาดธะนะน้ำเขี้ยวเฮ็ต้องระบายน้ำนี่น้องเหรอต้องเรียนวาสิบวบ่ให้บวระบายหนามนะอยเ <c oughs> างนี้หนาวหนาวเลยนี่ทางใดฝนตกเนี่ยคอมเมนต์มาในเรื่องเหี่น้องเด้อถ้ามีตกวดเหมือวดขึ้น บนตกตอนนี้ก็คือสวยได้แล้วพี่น้องปกติหันตื่นตั้งแต่ตีหาตีห้าครึ่งเช้านายมันจะตีห้าครึ่งก็ตื่นตอนด็กหกโมงกว่าบนโตกะแฮะบดไปเองน้ำลงมานอนนอนพี่น,น้องน้ำได้บาทฮะนะมันก็เลยบวกลไมีแต่เอาลงให้นี่จนเบิด์ตยังวอร์ไหนี่น้ำเต็ม แตอนน่อี้อ่ะอปันขนาทางโป้งเลยเห็นหมอกน้องยิ้มแจ้งทางโป้งว่แต่เฮ็ดสิออกพี่น้องเอ,อ้ยเฮ็ดพอเนาะ จากหน่อยคันคนเศร้าเนี่ยไปหาเอทพอเหนียวอ,ออกมาจากคนตกแนวนี่คนตกแบบว่าดินด้นดินด้นนะสินะโอ้โอโอจเจ้าสิออกปะคะอ่าน,นกะเส็งไฟค่ะ ทำมาปักให้ปลากินพี่น้องว่าว่าให้เอาซอราเซลเนาะใส่ไฟไปก่อนพี่น้องเพาะ่ท่านมีเงินเนาะเพาท่านมีเงินไปซื้อซอราเซลน้อยๆให้นะแต่ก็การเข้าไปปักเสษนะมันก็บริยง่ายเนาะในส่องนี้ฝนตกเคยให้หยาพีหนาพี่านผู้เด็ดเนาะปังเบิ่งไปเรื่อย เลี่ยงคอยคอยเลี้ยงไปคอยเอด็ดคอยทำไปนี่พักอีตู่ไปพี่น้องอไปหาสายปานดีกว่าสายปานตื่นแ้วปรจ่จักกกพักกกหยาห้าชั้นสิกินเราได้นี่มักมกโคูงพี่นอออ้องงานเราได้พ่นตกใส่ทำนี่ วงกำงัายง่ายออกพริกพริกบางงานปนไหาขนาดเนี่ยหรอขนาดใบใหญ่เอาไปวงใส่หอยใบใหญ่ใบโตนี่บ้านถิ่นแม่จม um. ้าสิจำสิกินนี่ขนาดได้นี่ขนาดใบใหญ่ได้ไหมบ้านแม่จ้าสินี่พี่น้องมันหนักเกิดอ่ะแล้วก็พักอันนี้ กักปังอีพอเอาถอใส่ใส่ซองอันมะเอันเดียวซองนะซองถอนกัะโบพอดีพี่หน่อยเนี่ยซองถอนกับแบบมันยังเป็นน้องเขาอยู่เนาะใส่ซองถอนต้องห้าใหม่มาะฮอกอีก ในมันในบนดินมันโยดน,นะแล้วกระทมโอ้สองถอ,อนบุชุดขนะสามถอนผัดเญ้าโพดอีอาชีพหญ,ญา้าโพดดอกปีหน่องเนาะสามถอนหนาชีดเลยใส่สามแะนะคะตัวใหญ่ก็สามจองเหนียว่พอดีอมันสีขาดโพด lấy lại say Sam, hiệu nó không mùa nhanh này. Say xong thôi, đinh dội cầu. không có lấy nghiệp bay. Hm, lịch nghiệp bay. Hm, lịch nghiệp bay. Kuku wa, kuku wa. Aw, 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 aw. Aduh ah. Aku nom ni ah. Yang mana? Yang mana? Oh. Ku tung chuai teh. Ha? Ku tung chuai teh, ku cuk ke yu. Ha? Oi, yang lu. Hati pak. Pun tok nao, sai pak pipat, cuma pen wat. Ha? อยังอยังว้ายถูกสบายดีเนี่ยถูกสถูกท่างนี่น,ะ,น,นะ,ละลูกแม่ซ้อนจางไหนไปดีป่าลูกไปดีป่าลูกแม่ซ้อนจังไหนลูกคอมเนถูกแน่นั้นหันมาพี่หันมาเบื่องกล่องพี่ ให้เราเบิ่งโทรศัพท์เออนะกาทถุวันนี้ทุจะสีดกทุจะสีเอามือใส่กันเร็วๆเอามือใส่กันจะสีเอออเามือใส่กันเร็วๆมาจ้องขังเร็วถุเอียงดุเบิ้งมีแม่จีสอนเอามือถุเข้ามาสองกันมือใส่กันได้จะถุอันถุอันถุถุหยุกมือยุกมือไหวหยุกมือถุ เตุบายาซีตุบายาซิตุสวัสดีค่ะสบายดีอเอ้าแบะบอกแบะอีกจ่ะ e EFC บอกว่าไงไหนยังหลูดแบะยังหลูดอยู่พี่น้องสายปัดนะไอ้ก <c oughs> ิ๊บเป็นเช้าแ้วก็ยังหลูดแบะอยู่นีบังเลี่ยน,นี่ยังกระดอกกระเดียเฮ <c oughs> ้ย บบายไปไายบายป่าลูกเน่ลูกเอาแวะออกน้ั่นจี้ายบายจะซีบาแวะไปายบายอ่ะเห็ดเบิรงเห็ดปุ๊ยอ,ออกกระจับเขา่าออกระจับเข่ากระจับเข่าแล้วพี่นอ้องกระเบะตื่นช่วยเป็นช่วยใายป่านใส่ชุดเก่ากระชีตบคิวไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่นอ้อง คนไล,ล่ๆข่าวมันบงจะกคิดเ้อบ๊ายบายเจอกันคิดน้า <laughs>